สวัสดีครับ พบกับผมครับ กิ๊ก ชาแนล บ่าวภูไท ตื่นเช้าได้เงินหลาย ตื่นสายได้เงินน้อยคือเก่าครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็กำลังเราไปดูที่ขายของครับ บ้านเจริญสุขครับ งานวัดครับผม งานวัด โอ้ มื้อนี้ก็อากาศดีครับ บ่หนาวปานใดมื้อนี้ อากาศกำลังดีครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากครับเช้านี้ นัดคนจัดงานไว้ประมาณ 2 โมงกว่าครับ เพิ่นสิมาจัดที่ขายของให้พ่อค้าแม่ค้าครับ เฮาก็ต้องไปแต่เช้าก่อน จึงได้ที่เหมาะ ไปสายไปได้อยู่โซนอีกครับ งานนี้ก็ว่าละขายข้าวจี่ครับ กับไอ้น้ำเสิร์ฟปี้ปั่นเหมือนเดิมครับ งานก็วันนี้ก็ มื้อนี้เป็นพระบวชชีพราหมณ์ครับ วันนี้ได้ยินข่าวว่าบวชชีพราหมณ์ สวดเบิดคืนวันนี้ พรุ่งนี้ก็มีรำวงครับ รำวงย้อนยุควันที่ 1 วันที่ 2 ก็หมอลำอีสานออนซอนศิลป์ครับ โอ้ คักอยู่เด้อวงนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับนี่ วันนี้ก็เริ่มเตรียมตัวแล้วครับ ไปตกแต่งร้านครับวันนี้ เดินทางไปกับผมครับ ครับ นี่ก็ใกล้จะถึงวัดแล้วครับผม ครับ นี่ ป้ายเนี่ยครับ เส้นนี้ก็มันสิไปเขื่อนน้ำอูนครับผมนี่ บ้านเจริญสุขครับ ตำบลแร่ครับผม อำเภอพังโคนเด้อ เส้นนี้ก็จะทะลุไปเขื่อนน้ำอูนครับ แดดส่องนะครับ บรรยากาศ โอ้ย บ้านนอก สดชื่นครับ บ้านนอก สูดอากาศเต็มปอด บรรยากาศดีมากครับนี่ ช่วงนี้เป็นช่วงขายของครับ ช่วงนี้ครับ บุญหลายครับช่วงนี้ บุญเดือน 3 ครับ บุญประจำปีฝังลูกนิมิตแน่ครับ งานกาชาดหลายครับ ช่วงนี้ เลอะไปครับ มีแต่หม่องไป แล้วแต่ใครสะดวกที่ไหนครับ บ้านเจริญสุขถึงแล้วครับนี่ เฮาก็เฮาไปวัดพู้นละครับ ครับ นะครับ หม่องพระองค์ใหญ่ๆ พู้นครับ ภาพอาจละสั่นนี่เด้อครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับผม เที่ยวงานวัดงานวัด โอ้ พระองค์ใหญ่มากเลยครับเนี่ย พระองค์ใหญ่มากเลย พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาแล้วบ่ จองที่จองทาง เนาะ ตอนนี้ก็ถึงหน้าวัดแล้วครับ
ครับ แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งสำหรับญาติโยมผู้ชายก็ไปใช้ทางนั้นได้นะครับ ในเรื่องของห้องน้ำนะครับ สำหรับบริเวณที่จอดรถก็จะมีการจัดไว้ในรอบๆ บริเวณวัดโพธิญาณนะครับ
ตัวนี้ก็อยู่วัดแล้วครับ
ไม่ว่าด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็จะประตูโขงทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมีซอยลงไปสำหรับจอดรถนะครับ บริเวณหน้าประตูโขงทางด้านทิศใต้ก็มีบริเวณที่ติดป้ายจอดรถให้ พุทธศาสนิกชนที่มาถึงแล้วเข้าไปจอดได้นะครับ อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ทางด้าน สถานีวิทยุนะครับเดิมนะครับ ก็สามารถเข้าไปจอดได้นะครับ และที่
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
และบริเวณรอบวัดก็สามารถ จอด รถยนต์